ขึ้นไปแล้วเอ้ยเท่าไหร่
ก็ สี่หมื่น
สี่หมื่นบาทโอ้ยวันนี้
ใช่ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เปิดศักราชเลยนะ
ก็แก่แจ้งเกิดในไปแล้วครับปีนี้ปี
แจ้งเกิดเอาปีก่อนไปแพ้
อ่ะเบี้ยอ่ะเงินมึง
อ้าว
เงินอาชีพ
นี่เห็นเห็นเห็นเลยนะเอาเอา
สามหมื่นสาม
พี่ก้องพี่ก้องอยู่ด้วยนะ
ครับผม
เอาเอาเอาถาม
มาเดี๋ยวผมเก็บนะ
เดี๋ยวนะเอาถามน้องก่อนแล้วกัน
ครับ
วันเนี้ยเกมที่มันมันเราไปได้เราเราไปชนะเขาลูกไหนอะวันเนี้ย
ได้นับครับหมัดฮุกแบบ
ลูกยกไหน
จำ
ยก
ยกสาม
ไม่ได้
ยกยกยกสองฮุกแต่ไม่นับมันลุกเร็ว
ยกสาม ไอ้
ไม่ยกสามมายกสาม
ยกสองฮุก
อ่า แล้วก็ยกสามได้นับฮุกฮุกนับ
ยกสามนี่ได้นับ โอ้พอได้นับนี่กระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่เลยนะตอนนั้นมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะชนะเนี่ย
ครับ มั่นใจครับ
เหรอ
นึกว่าจะไม่ลุกแล้วครับคือน้องแข็งแรงมากครับ
อ๋อ เออโทษขอโทษนะไหนไหนหมัดไหนนะเมื่อกี้
หมัดนี้ครับ
ฮุกซ้าย
หมัดซ้ายเหรอฮุกไปไงอ่ะลอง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 
ใช่ครับ
อยากเห็นเต็มๆสักทีนึง
หนักหนักจริงๆนะขนาดเบาๆนะ
ครับ
โอ้ไอ้ฮุกนี้นี่เคยไปน็อกใครมาบ้างไหมเอ้าถามตรง
เคยปลายฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ปลายฟ้า
ยกแรก
ยกแรก
โคชิ
วันนั้นได้
ฮุกซ้ายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นได้แชมป์ด้วยนี่
วันนี้ ว่าว่าวันนั้นได้
ใช่ครับ
แล้วก็น็อกมวยญี่ปุ่นโคชิ
แชมป์ด้วย ครับ ก็คือหมัดซ้าย
ฮุกซ้ายอ่ะอ่า
โอ้ตกลงเราเป็นมวยยังไงเนี่ยอ้าว
มวยหมัดครับ
มวยหมัดหมัด มันดูไม่ได้มามันเหมือนพี่ก้องกันนะเนี่ย
เดิมเดิมที่แรกเป็นมวยเข่า
อ๋อมวยเข่า
แล้วผมเลยมาเอามาสอนต่อยหมัด
แล้วปรับปรับไงฮะ
เพราะก็เป็นมวยเตี้ยมันจะเสียเปรียบ
ครับผม
เราก็สอนต่อยหนึ่งสองแล้วหัดฮุก
ปรับสไตล์
อ่า
มันเหมือนพี่ก้องเลย มันเหมือนถอดแบบพี่ก้องเลยใช่ไหมเนี่ยถอดแบบอาจารย์เลย
แต่นี่มันมันไม่ค่อยเก็บอาวุธเนี่ยอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยของผมเก็บอาวุธ
อ๋ออันนี้คือจุดที่ ต้องแก้ไขใช่ไหมฮะ
ของผมเก็บอาวุธก่อน
ต้องเก็บอาวุธก่อน
อ่า อันนี้มันเก็บต้นต้นก็โดนเยอะแล้วลนลวน
อ๋อ วันนี้วันนี้ถือว่าแจ้งเกิดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับครับอันนี้ไม่ได้ต่อยมาสี่เดือนแล้วไง
โอ้
ไปเร่งตั้งแต่ยกแรกมันหมด
โอ้โก
เพราะไม่ได้ต่อยมาสี่เดือนแล้ว
อ๋อ
วันนี้ถ้าไม่ได้นับยกสามเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ คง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 
เหนื่อย
ลำบากเหมือนกันเพราะว่า น้องเขาร่างกายดีแล้วได้เปรียบช่วงอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม น้องเนี่ยเขากลับมา ถือว่าเขากลับมา กลับมาแล้ว ต่อไปเป็นไงบ้างครับ มองอนาคตน้องไงครับ
ครับตอนนี้เราคือเราของเรามันเอ็นข้อศอกมันฉีกอยู่
เออเอ้าเหลือ
มันยังขึ้น มันยังขึ้นไม่เต็ม
ไหนดูแล้วหายดียังครับเนี่ย
ครับ อ่ามันเริ่ม
ยังครับ แต่โอเคขึ้นเยอะครับ
มา
อ๋อ นี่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 ยังบวมอยู่เลยเนี่ย
ยังบวมอยู่เราก็บอกอย่า
บวม
ใช่ไหม
ไปอย่าไปใช้ใช้ต่อยเอา
โอ้วันนี้แสดงว่าวันนี้โชคดีมีมีแต่หมัดกับกับ
มันเป็น
ใช่ครับศอกมันใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้หมัดกับแข้ง
แข้ง ศอกใช้ไม่ได้เลย
อ่าถ้ามีศอกใช้ได้ผมว่าฟันน็อกไปแล้ว
อย่างเดียว
เออ ครับผม
อ่าศอกอ่าตอนนี้เอ็นเอ็นก็ศอกมันฉีกมันยังมันขึ้นแล้วแต่ยังขึ้นไม่เต็ม
ครับ อ่า อ๋อ ครับผมครับผมอ่ะวันนี้
ไอ้ที่เราหยุดไปเนี่ย คือเรารักษาเอ็นข้อศอก
รักษาเอ็นอ๋อไอ้สี่เดือนอ่ะนะ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ร่างกายประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วน้อง
ตอนนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ายังเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ครับ
อ่า ปีนี้หลังจากนี้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็น่าจะเต็มร้อยครับ
คิดอยากแก้มือใครไหมเอาที่ผ่านมาเนี่ยปีก่อนเนี่ยมีไหม
ยังไม่มีครับ ยังไม่มี ยังไม่มี
เวทไหนเวทไหนเอาพี่เขาถามว่าเวทไหน
เลยครับ ตอนนี้ร้อยสิบสามครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
เขาก็เป็นแชมป์ร้อยสิบสองอยู่
ร้อยสิบสาม
อ๋อร้อยสิบสองเป็นแชมป์อยู่ที่ไหนครับผมขอโทษนะ
ใช่ครับ
ของ W
WMO ครับ
WMO อ๋ออยากอยากจะมี
องค์กรมวยไทยโลก
ถ้าเกิด
ซอได้ไหม ไม่เคยครับ ได้ไหม อ่า ถ้าเขาให้ต่อยก็ต่อยครับ
แต่แต่สภาพสู้ยังสู้จิ๊กซอว์ไม่ได้
สู้ยังสู้เขาไม่ไหวครับ
ยังยังขอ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 สัก
เพราะของเราไม่เต็มร้อยสู้ยังสู้ไม่ได้
อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะอยากจะบอก
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ครับ
คนทางบ้าน
อ่า
ขอบคุณครับผม
อ่า เอาละครับ กลับมาแล้วเนาะแจ้งเกิดแล้วเนาะ
ครับผม
เอาละครับผม.